เอาขอเสียงตบมือขอบคุณพี่สาวประจวบหน่อย ต่อไปเลยยันประจวบเลยเดี๋ยวขึ้นมากรุงเทพ พี่น้องครับรัดคิวมาแต่ไกลเลย ดี เอ็น เอ็น ส่งเข้าประกวดอีกท่านหนึ่งครับขอเสียงตบมือต้อนรับพี่หม่องสองสิงห์ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเห็นพวกอะไรนะครับประชาธิปัตย์มันหน้าแตกไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับบอกว่าจะพากันมาแล้วลอยอะไรนะไอ้เทพเทือกใช่ไหมครับ เป่าลูกหวีดโอ้โหแล้วก็รอโอ้เมื่อคืนนี้เช็คข่าวกันตลอดตอนเช้ามาเห็นสภาพและคุณรู้นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ไปเหมือนกันนะครับพรรคประชาธิปัตย์ สองสิงห์แล้วก็ น้องปิ๊กกี้ยานินแล้วก็น้าจังนะครับที่ผมไป ไป ไปทวงถามพรรคประชาธิปัตย์นะครับเกี่ยวกับเก้าสิบกว่าศพนะครับที่ตายแล้วเขายังลอยนวลอยู่นะครับสุดเรื่องเกี่ยวกับพรบล้างล้างผิดเขาจะมาคัดค้านอยู่ครับตอนนี้ก็ทำอะไรยังไม่ได้นะพยายามจะค้านแม่งทุกเรื่องนะครับผมก็เลยเอาป้ายชื่อนะครับ ทิ้งไว้ที่หน้าพรรคนะครับแล้วก็กลับนะครับแล้วอยากอยากจะดูด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าคนนะครับ และที่บาดเจ็บอีกตั้งหลายตั้งหลายคนนะครับยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับและมันมีของผมนะครับตอนนี้มันมีมาอีกเคสหนึ่งนะครับถ้าใครจำได้นะครับ คุณหลังนะครับ หลังนะครับพรหมินทร์เกมกาเมนนะครับตอนนี้เขาก็เขาเสียชีวิตไปแล้วเกือบสองปีนะครับพี่สาวเขาโทรมาหาผม อยากให้ผมเนี่ยช่วยทำบุญ ทำบุญสองเอ่อสองปีนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้รับค่าเยียวยาเลยนะครับถือว่าตายไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมจึงรับปากว่าจะช่วยเขาผมก็เลยคิดว่าประมาณสักเดือนหน้าเนี่ยผมก็จะจัด จัดงานทำบุญเลี้ยงพระนะครับที่รังสิตนครนายกนะครับ คลองสามให้กับหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าอย่างไงก็ขอเชิญพี่น้องเราด้วยครับไปร่วมด้วยนะครับครับตอนนี้ผมก็ หลังจากรอความสะใจนะครับแล้ววันนี้มันมีอีกเคสหนึ่งที่ผมหมั่นไส้มากที่สุดนะครับไอ้ผู้กองปูเข็มเห็นไหมครับตอนแรกก็ทำเป็นซ่าเห็นไหมครับ ซ่าไหมครับพอตำรวจจับแม่งหน้าจ๋อยเลย เห็นไหมครับผมก็พยายามเนี่ยครับไอ้พวกนี้นะครับถึงมันจะเอาเครื่องแบบมาใส่ ใช่เขาเป็นทหารนอกประจำการเหมือนผมเนี่ยผมก็ทหารนอกประจำการใช่ไหมครับผมยังไม่ใส่เลยผมใส่เสื้อสองสิงห์ผมไปลุยครับเราอย่าเอาเครื่องแบบของทางราชการทหารซึ่งทหารนี่มีหน้าที่คือใช่ไหมครับต่อสู้ข้าศึกใช่ไหมครับเป็นรั้วของชาติแต่มันเสือกจะเอามาสู้กับพวกเราและแสดงว่ามันนี่ก็จะเลียนแบบเสแดงใช่ไหมครับเสแดงนี่เขาช่วยพวกเสื้อแดงใช่ไหมครับไอ้นี่แม่งเป็นพวกไหนครับ เป็นพวกเสื้อเหลืองใช่ไหมครับไม่แน่เพิ่งจะผมก็เพิ่งรู้จักมาเนี่ยครับแล้วผมก็ท้าเลยผมก็อยากจะเจอเหมือนกันครับทหารชนทหารนี่แม่งอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอร้องเพลงเลยนะครับรอยยิ้มนักสู้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวขอเชิญน้องจ๋ามาด้วยครับน้องจ๋า หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
ช่วยกันตบมือก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ ประชาธิปัตย์ มันบอกจะเป่าลูกหวีดเป็นไงน้องน้องจ๋า สุดยอดของมันเลย กว่าจะถึง ฝันฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่า ถึงที่ฉันยืน กำกืนทนเกือบตาย น้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน จบ
ขอบคุณค่ะ
นะ เพลงไหมหรือเรื่อง
เอาเพลงอะไรคะ
ขออีกเพลงได้ไหมขออีกเพลงนึง ขอเพลงเก็บตะวันนะขออีกเพลง คือตอนนี้น้องจ๋าเนี่ยยังไม่ได้นำน้องจ๋านี่ก็เคยเป็นสมาชิกสองสิงห์อยู่กับเรานะครับตอนนี้ก็เรียกจ๋าสองสิงห์ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจทำไมสนิทกันจังเขาคือเราเคยเคยไปร่วมทำงานด้วยกันนะครับ ขอขออนุญาตเพลงนะครับ วันนี้ใครได้ดูเหตุการณ์ของพวกพรรคประชาธิปัตย์บ้างครับทางทีวีหรือว่าไปรอดูมันที่ที่หน้าสภาเลยนะครับ วันนี้ครับ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งทนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพวกนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ตะวันก็ยังมีวันขึ้น และลงนะครับแต่ประชาธิปัตย์นะครับแม่งเป็นพรรคพรรคอะไรนะเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่ตลอดเวลาลงเลือกตั้งทีไรก็แพ้เราทุกที มันก็จะพยายามจะล้มรัฐบาลเราใช่ไหมครับเพื่อที่อยากจะมาเป็นรัฐบาลโดยการจากทหารหนุนนะครับ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า อย่ามัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพวกนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
เดี๋ยวนี้ตะวันเป็นสีแดงไปหมดเลยนะคะ ทั้งตะวันทั้งพระอาทิตย์เป็นสีแดงหมดแล้วค่ะ ประเทศไทยเรายังเป็นสีแดงเลยนะคะ
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่น้องและขอลาไปก่อนนะครับหมอหม่อมสองสิงห์นะครับ